หากจะดูโชคลาภวาสนาชื่อเสียงความมั่งคั่งร่ำรวยในลายมือนะคะเราจะดูกันที่เส้นอาทิตย์ค่ะเส้นอาทิตย์ก็จะมีที่มาจากหลายแหล่งหลายที่นะคะในลายมือที่อาจารย์นำมาโชว์ให้ดูนี้นะคะจะมีแหล่งที่มาของเส้นอาทิตย์เนี่ยมาด้วยกันอยู่สี่แหล่งนะคะเท่าที่เจอบ่อยๆนะคะก็จะมีอยู่สี่แหล่งแต่จะมาจากที่อื่นด้วยก็มีนะคะอ่ะเส้นแรกเลยค่ะเส้นอาทิตย์ที่ยาวตรงๆแบบนี้นะคะใครที่มีเส้นอาทิตย์สวยๆยาวตรงๆเหมือนหมายเลขหนึ่งจะเป็นคนที่โชคดีทำอะไรก็โชคดีไปหมดเลยค่ะและโชคดีมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะคะ จะมีชื่อเสียงค่ะแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูนะคะแน่นอนคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะมีโชคลาภวาสนาที่ดีนะคะนี่ก็คือเป็นเส้นอาทิตย์ที่ เป็นลายมือที่ดีนะคะก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีชื่อเสียงมีเงินมีทองร่ำรวยได้ไม่ยากนักนะคะแล้วก็เกือบที่จะโชคดีมาตั้งแต่เกิดเลยโชคดีมาตลอดแทบทั้งชีวิตเลยนะคะสำหรับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเส้นอาทิตย์ที่มาจากเส้นชีวิตนั่นหมายความว่าโชคลาภวาสนาชื่อเสียงเกียรติยศนะคะมาจากตัวเองค่ะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะอาจจะมีความรู้ดีหรือมีพรสวรรค์มีความอึดความอดทนนะคะสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงชื่อเสียงบุญบารมีและความสำเร็จความร่ำรวยได้ด้วยความสามารถของตัวเองได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้นะคะต่อไปเส้นที่สามค่ะเส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินจันทร์นะคะ คนที่มีเส้นอาทิตย์แบบนี้จะเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนค่ะให้พบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะและจะมีชื่อเสียงนะคะถ้าอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะๆเป็นพวกแนวฟลูเอนเซอร์แนว คนที่ทำงานด้านด้านที่ต้องพบเจอพบปะผู้คนเยอะๆหรือพบคนหมู่มากนะคะหรือมี connection ที่ดีนะคะที่จะอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือกันได้อาจจะรู้จักหรือว่าสนิทสนมกับคนที่เป็นนักธุรกิจคนที่เป็นนักการเมืองคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีมี power นะคะที่จะอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือได้หรือจะร่ำรวยนะคะมีชื่อเสียงจากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะถ้าจะต้องมีการติดต่อธุรกิจการงานหรือไปอยู่ในต่างประเทศต่างแดนก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีบุญบารมีพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะคือแบบที่สี่เส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินอังคารสูงนะคะหรือเรียกว่าเนินอัจฉริยะนั่นเองใครที่มีเส้นอาทิตย์มาจากเนินนี้นะคะจะเป็นคนที่ฉลาดค่ะนะคะฉลาดแบบหาตัวจับยากเลยนะคะฉลาดเฉลียวแทบจะเป็นอัจฉริยะเลยทีเดียวที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมีความร่ำรวยนะคะมาจากความเฉลียวฉลาดสติปัญญานะคะความเก่งของตัวเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันค่ะก็คือเอาเป็นว่าเป็นคนทั้งเก่งทั้งเฮงอะค่ะสำหรับเส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินอังคารสูงนะคะ